รายการผู้หญิง .com at 5
Mío, pedazo de cielo que Dios me dio. Te miro y te miro y al fin vengo las.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้หญิง .com at 5 ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมีเรื่องราวนำเสนอให้คุณผู้ชมอย่างเต็มที่เลยค่ะ ช่วงแรกในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะ ซึ่งคุณลูกศรจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่มิวเซียมสยามค่ะ จะน่าสนใจขนาดไหนเราไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงผู้หญิงพาเที่ยววันนี้นะคะ ภูมิใจนำเสนอมากๆค่ะ เพราะว่าสอนมีโอกาสได้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่นี่เลยที่เรียกว่ามิวเซียมสยามนะคะ ซึ่งที่นี่เขาบอกว่าถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งแรกในประเทศไทยนะคะคุณผู้ชมคะที่เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งการเรียนรู้ เราจะได้เรียนรู้ความเป็นตัวตน ความเป็นรากเหง้าของตัวเราค่ะ ว่าเรามีที่มาอย่างไร รวมถึงประเทศชาติที่เรารักนี้กันด้วย แต่ว่าสอนคงให้ความรู้ในเรื่องนี้ไม่ได้ วันนี้มีสาวสวยมานั่งอยู่ข้างๆค่ะ ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับมิวเซียมสยามให้เราฟังกันกับน้องกระตั้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ตอนแรกคิดว่ามามิวเซียมสยามเดี๋ยวจะต้องมาเจอแขกรับเชิญผู้รู้ที่ทรงคุณวุฒิอายุสูงๆหน่อย โอ้เดี๋ยวนี้ดีจังเลย น้องๆก็สามารถจะให้ความรู้บอกต่อกันได้เพราะเห็นบอกว่าตำแหน่งของน้องกระตั้วที่นี่คือ
ค่ะ เป็นนักจัดการความรู้ค่ะ
ให้น้องกระตั้วมาให้ความรู้กันเลยดีกว่า
ค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะคะมิวเซียมสยามของเราเนี่ย เวลาที่พี่สอนได้ยินเกี่ยวกับคำว่า museum เนี่ยหรือว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ย
โบราณแง่
ใช่ไหมมันต้องมากับอะไรเหล่านั้น feeling มันจะมา
ค่ะ
แต่ว่าเราอยากจะให้ทุกคนที่มามิวเซียมสยามเนี่ยรู้สึกถึงคำว่า museum ที่แตกต่างออกไป อย่างการตกแต่งอย่างถ้าเดินเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าเราจะมีตึกอาคารที่เรานำมาบูรณะทำเป็นอาคารนิทรรศการนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ เราจะมีการนำเสนอเรื่องราวของประวัติศาสตร์ เราจะเป็นลักษณะของการที่ไม่ยัดเยียด เราจะเป็นการสร้างแหล่งเรียนรู้อย่างรื่นรม สิ่งแรกเลยคือเราจะกระตุกต่อมคิดให้เกิดความสงสัย และเมื่อสงสัยเนี่ยทุกๆคนที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมมิวเซียมก็จะตั้งคำถาม และเมื่อเขาสงสัยตั้งคำถามเขาก็อยากรู้คำตอบ และนั่นแหละค่ะก็จะเป็นสิ่งที่ผลักดันให้เขาไปในทุกๆห้องนิทรรศการของเราทั้ง 17 ห้อง 3 ชั้น เพื่อที่จะไปหาคำตอบว่าตัวตนไทยแท้คืออะไรและเป็นมาอย่างไร
โอ้น่าสนใจมากเลย
ค่ะ
มันทำให้เกิดการเรียนรู้แบบเข้าใจไม่ใช่การท่องจำ
ใช่
ได้ทำความรู้จักมิวเซียมสยามกันไปแล้วนะคะว่าที่นี่มีดียังไง สัปดาห์หน้าเรามาเจาะลึกกันเลยค่ะว่า แต่ละห้องของที่นี่มีอะไรให้คนไทยอย่างเราได้เรียนรู้กันบ้าง ห้ามพลาดนะคะ
สนับสนุนรายการโดย น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มตราสิงห์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคณิษฐา SS และคณิษฐา S Gold สูตรกลูตาไทโอนและถั่วขาว เพื่อผิวแลดูขาวใส พร้อมสลายไขมันแบบปลอดภัย ลดน้ำหนักดูแลรูปร่าง พร้อมดีท็อกซ์ชะล้างสารพิษ ด้วยอาหารเสริมคณิษฐาฟรุตตามิน
ถ้าพูดถึงการดูแลสุขภาพโดยไม่พึ่งยาคุณผู้ชมจะคิดถึงอะไรคะ สมุนไพรถูกต้องแล้วค่ะ เพราะว่าสมุนไพรเนี่ยนะคะ ถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์จากธรรมชาติค่ะ ที่บรรพบุรุษไทยเราเนี่ยนะคะ ใช้ภูมิปัญญาอันชาญฉลาดไปหยิบจับเอาผักผลไม้จากวิถีไทยๆเนี่ยมาปรุงเป็นยาออกมาเป็นหลายร้อยหลายพันตำรับหลายขนาดแล้วแต่อาการของโรค จนปัจจุบันได้เกิดมาเป็นลักษณะของแพทย์แผนไทยนั่นเองนะคะ แต่ฟังอย่างนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะแล้วสมุนไพรแบบไหนจะดีจริงและเหมาะกับตัวเราวันนี้สอนเชิญแขกรับเชิญนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญผู้รู้ตัวจริงเสียงจริงในด้านของสมุนไพรไทยนะคะ มาบอกต่อเป็นความรู้กันท่านเป็นเจ้าของฉายา เรื่องสมุนไพรไว้ใจผมหมอเส็งค่ะ และตอนนี้สอนก็มาอยู่กับคุณหมอเส็งแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โหก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณที่วันนี้ให้โอกาสนะคะ มาแบบตัวจริงเสียงจริงให้เราเจาะลึกกันเรื่องของสมุนไพรโดยตรง
ครับ
แต่ว่าก่อนจะคุยกันถึงเรื่องนั้น หลายคนอาจไม่ทราบค่ะว่าคุณหมอเส็งเนี่ยเป็นหมอแพทย์แผนตะวันออกที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการรักษาโรคด้วย
ครับ ครับ
อย่างเช่นการแมะ
คันแม่ฮะครับใช่ฮะ
ใช่ไหมคะนอกเหนือไปจากการปรุงยาสมุนไพรคุณหมอเข้ามาในแวดวงนี้นานแค่ไหนแล้วคะ
ใช่ครับ คือตระกูลที่บ้านเป็นหมอกันมาหลายชั่วคน
โอ
แล้วผมก็อยู่กับคุณพ่อมาเนี่ยมีวิชาอะไรที่คุณพ่อมีอยู่ก็จะสอนให้
้ คือมันเหมือนสืบสานเป็นมรดก
ก็เลยสืบทอดกันมา
ตกทอดอยู่ในทายาทเลยทีเดียวนะคะตัวเองจน
สองทอดมา ใช่ครับถ้าผมเป็น ลำพังเป็นหมอมาเนี่ยต้อง 50 ปีแล้ว
ค่ะ โอ้โห
50 ปี
ทำไมคุณหมอถึงมาเน้นเรื่องของสมุนไพรคะ
มันอย่างนี้คนเนี่ยเข้าใจว่าสมุนไพรเนี่ยล้าสมัยออกฤทธิ์ช้าได้ผลช้าหรือไม่ได้ผลไม่จริง
อืม อืม
ถ้าคนเก่งจริงทำนะ
ค่ะ
ฤทธิ์มันเหมือนกับยาแผนปัจจุบันเนี่ยกินปั๊บปั๊บก็ได้ผลเหมือนกัน
จากที่มีคนเนี่ยเข้ามาปรึกษากันมากมายคนส่วนใหญ่ในยุคนี้เข้ามาด้วยอาการอะไรคะ
มันอย่างนี้ถ้าคนมาหาผมมันนะ
ค่ะ
ก็เป็นคนที่ผ่านการรักษามาเยอะๆเช่นโรคภูมิแพ้เงี้ยทานยาทั่วไปไม่หาย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าพอกินทานยาสมุนไพรเนี่ยมันสักระยะเดียว
ค่ะ
มันจะหายไปเกือบหมดยิ่งเป็นไซนัสกลิ่นจมูกจะแรงผมถามนะ ฝรั่งเนี่ยทำได้ไหมสมุนไพรกิน
เข้าใจ
ยาฝรั่งกินแล้วหายกลิ่น
ทุกกลิ่นทั้งตัวเหรอคะอย่างกลิ่นภายใน
นะอันนี้เป็นเรื่อง กลิ่นภายในภายนอกหายหมดใต้ลมพาหายหมดใช้เวลา10
กลิ่น
กว่าปีค้นพบมา
โอ้โห
ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเจาะลึกนิดนึงว่าสมุนไพรอะไรชนิดไหนคะที่เหมาะกับอาการเหล่านี้
ง่าวบัวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ง่าวบัวเป็นพืชที่เขาต้องถือว่าเป็นพืชใครๆที่ไม่มีวันตาย
อ๋อ
ของที่เป็นพิษต่างๆหรือดินที่เสีย
ค่ะ
นะหรือว่าจะมีสารเคมีจะมาทำลายตัวมันไม่ได้
เห็นบอกว่าตัวง่าวบัวมีคุณสมบัติพิเศษ
ครับ
ในเรื่องของการล้างพิษในเลือดทำให้เลือดสะอาด
ใช่ ใช่
เรื่องนี้มันสำคัญยังไงคะกับการล้างพิษในเลือด
ก็มันไป ให้ออกซิเจนในเลือดไงเลือดเราเสียเท่าไหร่นะแต่ไม่ได้ตัดใจออกซิเจนปั๊บ
อ๋อ ค่ะ
นะฮะเลือดจะดี
ค่ะ
เหมือนน้ำเนี่ยมีออกซิเจนก็ดีเลย
น้ำเน่าเพราะว่าขาดออกซิเจนพอใส่ออกซิเจนไปน้ำที่เน่าเสียดำๆนี่สะอาดขึ้นเหมือนกันอ๋อในเลือดเราต้องการออกซิเจนเหมือนกัน
จ้ะครับ จ้ะ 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 แต่ออกโอ้ยสำคัญมากไม่มีคุณลมหายใจแค่เนี้ยจะตายไม่ตายอยู่แค่เนี้ย
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
คุณหมดลมหายใจแป๊บเดียวตายเลยร่างกายเราเนี่ยเลือดเป็นอาหารของร่างกายทุกส่วน
ถูกกำลังจะพูดเลยว่า
ทุกส่วน
คุณผู้ชมอยากสุขภาพดีนะสอนว่าเลือดนี่เป็นหัวใจสำคัญเลยเพราะเลือดเนี่ยเป็นตัวที่ไปเลี้ยงอวัยวะไม่ว่าจะเป็นผมจรด
หัวใจปอดตับกระปอบทุกอย่างต้องอาศัยจากเลือดแล้วมันยังเมื่อมันกำจัดสิ่งที่เป็นพิษได้
ทุกอย่าง ค่ะ ค่ะ
กลิ่นในร่างกายที่ไม่สะอาดเหม็นเปรี้ยวเหม็นเน่าอะไรต่างๆเนี่ยมันจะหายด้วยไม่ว่ากลิ่นนั้นจะกลิ่นปากกลิ่นจมูกกลิ่นใต้ร่มผ้าหรือกลิ่นคนสูงอายุกลิ่นผม
ที่ ที่เขาเรียกกลิ่นสาบมนุษย์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะใครที่วันนี้สนใจนะคะพิเศษสำหรับแฟนรายการโดยเฉพาะเลยนะคะโทรศัพท์มาได้ที่เบอร์
ใช่
028320811 นะคะสอบถามข้อมูลเป็นความรู้กันและยังมีสิทธิพิเศษเป็นของขวัญมอบให้แฟนรายการโดยเฉพาะคุณหมอคะสุดท้ายทิ้งท้ายตรงนี้ให้นิดนึงค่ะว่าใครที่อยากจะดูแลตัวเองด้วยสมุนไพรเนี่ยนะคะควรจะต้องคำนึงถึงมีข้อควรระวังไหม
ครับ เรามีอันหนึ่งต้องแข็งแรงไว้เป็นหลัก
ค่ะ
ถ้าคุณแข็งแรงนะอย่างผมเนี้ยพอผมอายุ70 กว่าแล้วผมยังไม่มีอะไรเลยเพราะภายในแข็งแรง
หน้าใสเด้งไปหมด อ๋อ
ภายในต้องแข็งแรงครับ
เพราะฉะนั้นอยากสุขภาพดีแบบยั่งยืนคุณหมอเส็งย้ำเลยนะคะว่าเลือดต้องสะอาดด้วยสมุนไพรค่ะ
ครับ ครับเรื่องสมุนไพร ต้องไว้ใจผม
คุณหมอเส็ง
ครับผม
เอาอยู่แน่นอนวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผลิตภัณฑ์ธัญพืชถั่วงาตราข้าวทอง รวมคุณค่าคัดสรรจากธัญพืช ครีมหน้าเรียวรีเฟส สัมผัสประสบการณ์ใหม่เพื่อใบหน้าแลดูเรียวกระชับได้รูป โทร 0812345660 ผลิตภัณฑ์ตราแม่พลอย เสน่ห์ไทยแท้แม่พลอย ช่วงสิงซ่าพาทำดี
ช่วงสิงซ่าพาทำดีนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปฟังข้อคิดการทำดีง่ายๆ โดยผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กจะเป็นยังไงเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็อย่างจ๋าค่ะบางทีก็จะ ติดตามเพจใน Facebook อะนะคะจะเป็นเพจเกี่ยวกับ หมาแมวที่เป็นจรจัดอะค่ะก็คือจะมี โอนเงินไปช่วยบ้างก็ด้วยเงินเพียงเล็กน้อยของเราอะค่ะก็สามารถ ช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้อะค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นการทำดีง่ายๆนะคะ ที่เหมาะกับคนยุคใหม่อย่างแท้จริงเลยค่ะ
สนับสนุนการทำดีโดย ทุกหยดซ่าโซดาสิงห์
มาถึงช่วงผู้หญิงเล่าเรื่องเรื่องที่2นะคะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าเดี๋ยวนี้นะคะสาวๆหันมา fit and firm ออกกำลังกายกันมากขึ้นนะคะ ซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยจะทำให้ผิวพรรณสดใส เนื้อตัวกระชับเต่งตึงนะคะ แต่หน้าเนี่ยนะคะไม่รู้จะออกกำลังกายยังไงนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้หน้าเนี่ยหย่อนคล้อยแล้วก็มีริ้วรอยซึ่งเกิดตามวัย วันนี้เรามีศาสตร์ของการฟื้นฟูผิวนะคะ เป็นลักษณะแบบเซลล์ซ่อมเซลล์ที่น่าสนใจสำหรับสาวในยุคนี้น่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณหมอกันเลยค่ะ และในวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเราได้รับเกียรติจากนายแพทย์อนันต์สุวรรณเทวคุปต์นะคะ แพทย์เฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่งศัลยกรรมความงาม และแก้ไขความพิการเวอร์เทคคลินิกค่ะ และหัวหน้าหน่วยศัลยกรรมตกแต่งและแก้ไขความพิการจากโรงพยาบาลตำรวจค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะศาสตร์ในการฟื้นฟูผิวนะคะ ที่คนในยุคนี้ให้ความสนใจมากเลย และในทางการแพทย์เรียกว่าเซลล์ซ่อมเซลล์นี่คืออะไรคะ
ในร่างกายคนเราเนี่ยมีเซลล์ที่มีสิ่งมหัศจรรย์คือจะมีเซลล์ต้นกำเนิด สามารถที่จะซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมสภาพให้กลับมาคงอยู่ในสภาพที่ดี เมื่อคนเราเมื่อมีวัยสูงขึ้นเนี่ยเซลล์ต่างๆเนี่ยมันจะเสื่อมสภาพลง นั้นวิธีการใหม่คือจะเราเรียกว่าการใช้เซลล์รักษาเซลล์ เราก็จะใช้วิธีการปลูกถ่ายไขมัน ซึ่งในเซลล์ไขมันของคนเราเนี่ยก็จะมีเซลล์ต้นกำเนิด ซ่อนตัวอยู่ในเซลล์ไขมันอยู่แล้ว เซลล์พวกนี้ก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกับนายช่างที่จะคอยไปซ่อมแซมเซลล์อื่นๆที่เสื่อมสภาพ และสร้างเนื้อเยื่อมากขึ้น
เทคนิคนี้ใช้ส่วนไหนกับร่างกายได้บ้างคะ
จริงๆเราใช้ได้ในทุกส่วนของร่างกายแต่โดยส่วนใหญ่ที่เรามาใช้ประยุกต์ใช้ง่ายๆก็คือบริเวณใบหน้า
ค่ะ
เมื่อเราสูงอายุขึ้น มันจะเห็นร่องรอยของการมีอายุมากขึ้นเพราะเซลล์ไขมันเราหดตัวลงไป
โอ้โหเรียกได้ว่าวิวัฒนาการเปลี่ยนไปอย่างเยอะเลยนะคะ ข้อดีของเขาคือไม่มีสารแปลกปลอมเข้ามาในร่างกายของเราถูกต้องไหมคะคุณหมอ
ถูกต้อง
ไขมันที่ว่าตรงนี้นะคะ คุณหมอคะเราสามารถนำมาจากไหน
จากส่วนไหนของร่างกายก็ได้
ที่มันเกินมันเยอะมาก
ที่คุณผู้หญิงไม่ต้องการ เพราะว่าประโยชน์ของวิธีนี้ก็ได้อีกอันหนึ่งคือได้ลดสัดส่วน
ผลลัพธ์ของการใช้วิธีนี้เนี่ยจะอยู่กับบนใบหน้าเรานานไหมคะ
ในบางตำราเลยในต่างประเทศก็บอกว่าถ้าเราปลูกถ่ายไขมันสำเร็จเนี่ยก็คือเซลล์ fat อันนั้นก็จะอยู่กับเราไป ก็คือจะกลายเป็นเซลล์ไขมันของเราไปเลย ก็จะทำให้ใบหน้าเรากลับคืนสู่สภาพที่สดใสริ้วรอยลดลง มีความเต่งตึงเพิ่มมากขึ้น ก็จะสร้างคอลลาเจนไฟเบอร์เยอะขึ้น ผิวหน้าเราก็จะตึงขึ้น เพราะว่าคอลลาเจนเราเยอะขึ้น
จะเหมือนฟื้นฟูสภาพผิวแบบถาวรมีคอลลาเจนแบบธรรมชาติเป็นของเราเองเลย
ใช่ ใช่ไม่ต้องใช้สิ่งแปลกปลอมฉีดเสริมเติมเข้าไปเลย ถ้าดูแลร่วมกับดูแลรักษาผิวพรรณดีก็จะอยู่กับเราไปนานเลยแหละ3 ปี 5 ปี 10 ปีเลย
แล้วอย่างนี้ข้อที่เราควรพึงระวังถ้าเผื่อมีคนที่สนใจจะใช้ศาสตร์วิธีนี้เนี่ย ข้อพึงระวังนี้ต้องมีอะไรบ้างคะ
ในการทำหัตถการทางการแพทย์เนี่ยมีข้อพึงระวังทุกอย่างแหละหนึ่งอันดับแรกคือตัวคุณหมอต้องเข้าไปคุยปรึกษากับคุณหมอก่อนว่าแล้วดูท่าทีว่าคุณหมอมีความรู้ทางด้านนี้จริงหรือเปล่าอันนี้ก็สำคัญ
สำคัญมากต้องเป็นแพทย์เฉพาะทางเท่านั้น
แล้วก็ ใช่ต้องเป็นแพทย์เฉพาะแล้วคนไข้ก็ต้องเตรียมตัวมาเพื่อจะทำเรื่องนี้คือต้องศึกษาหาข้อมูลจะได้คุยกับแพทย์รู้เรื่องอันนี้เป็นข้อพึงระวังอันดับแรกอันดับที่สองคือผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ยอาจจะไม่ได้เต็ม 100% แบบที่คนไข้คาดหวังเพราะนี้มันขึ้นอยู่กับขั้นตอนการทำอันนี้ขึ้นอยู่กับทางการแพทย์และ ขั้นตอนการทำก็ต้องสะอาดปลอดภัยเครื่องมือต้องได้มาตรฐานเพราะถ้าเราเครื่องมือไม่ได้มาตรฐานหรือเทคนิคไม่ดีเราก็อาจจะฉีด ปลูกถ่ายไขมันที่มันปนเปื้อนเชื้อโรคไปบางส่วนอาจจะไม่ได้ผลดีอาจจะมีการติดเชื้ออาจจะมีการเลือดออกใต้ผิวหนังมากซึ่งพวกนี้ก็ทำให้ผลลัพธ์ไม่ได้เป็นตามที่ผู้ป่วยต้องการสวยขึ้นอาจจะทำให้ดูแย่ลงด้วยเพราะมีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้น นั้นหลักการสำคัญก็คือหนึ่งต้อง ปรึกษากับหมอที่มีความรู้
ค่ะ
ทางด้านนี้โดยตรงโอกาสที่จะประสิทธิภาพผลสำเร็จเนี่ยก็จะได้มากกว่า 80%
เชื่อว่าศาสตร์อย่างเงี้ยมันดีในการดูแลตัวเองนะคะแต่ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียวิขอแนะนำนะคะให้ปรึกษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะและในวันนี้เลยขออนุญาตฝากเบอร์โทรนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจในศาสตร์แบบนี้นะคะสามารถโทรไปได้ค่ะที่หมายเลข 026580845 ถึง 7 ค่ะและในวันนี้นะคะคุณหมอนันท์ค่ะอุ๋ยก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากเลยที่มาแนะนำศาสตร์ใหม่ๆในการฟื้นฟูสภาพผิวให้ดูอ่อนวัยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
มาถึงช่วง Good Health นะคะวันนี้นะคะเราก็จะมีเรื่องราวสุขภาพมาแบ่งปันให้คุณผู้ชมได้ฟังกันค่ะคุณผู้ชมทราบอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าการที่เราจะมีสุขภาพดีนั้นเนี่ยพื้นฐานนั่นคือเรื่องของระบบขับถ่ายที่จะต้องเป็นปกติค่ะแต่หลายๆคนกลับละเลยไม่ให้ความสำคัญนะคะจะมีผลสำรวจออกมานะคะว่าถ้ามีคน3คนเดินเข้ามานะคะหนึ่งในนั้นจะต้องมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายค่ะซึ่งทำให้เขาไม่สามารถขับถ่ายได้ทุกวันเป็นอย่างนี้ไม่ดีต่อสุขภาพแน่นอนค่ะซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมีแขกรับเชิญนะคะมาแบ่งปันประสบการณ์นะคะว่าจะทำยังไงให้ระบบขับถ่ายเป็นปกติเพื่อสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนค่ะ ตอนนี้อยู่กับแขกรับเชิญของเรานะคะคุณกุลการวศรีนนท์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
น้องกระต่ายนั่นเองนะคะก่อนอื่นเลยน้องกระต่ายนี่เป็นคุณครูสอนรำไทยนะใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่สอนรำไทยอยู่ที่สถาบันนาฏกะค่ะแล้วก็ตอนนี้ได้ทำพิธีกรรายการอาหารรายการปักหมุดจุดอร่อยค่ะ
ทราบมาว่าน้องกระต่ายเนี่ยเป็นหนึ่งในหลายๆคนที่ดูแลสุขภาพตัวเองดีมากๆแต่ก็ยังหนีไม่พ้นในเรื่องของปัญหาระบบขับถ่าย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอย่างที่พี่อุ๋ยเคยเกริ่นไว้นะคะว่าใครก็ตามที่เดินมา3คนเนี่ยจะต้องมี1คนที่เป็นปัญหาเรื่องการระบบขับถ่ายต่ายเป็นหนึ่งในนั้นเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมองโดยภาพรวมเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกว่าการดูแลสุขภาพการดูแลระบบขับถ่ายเนี่ยมองแค่ภาพภายนอกไม่ได้บางทีมันเป็นปัญหาที่อยู่ภายในแต่เรามองข้าม
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่ะจริง แล้วมีปัญหาระบบขับถ่ายยังไงคะค่ะ
ก็อยากจะสะโอดสะองเนาะใส่เสื้อผ้าก็อยากจะสวยดูดีดูมีเอวแต่ว่าเป็นคนทานค่อนข้างเก่งก็เลยคิดว่าเอาละทางลัดเลยเลือกที่จะใช้ยาถ่ายพอเริ่มใช้ยาถ่ายเนี่ย
อืม อืม คือยายถ่ายคิดว่ามันสามารถช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะและที่สำคัญคือก็คิดว่าอ๋อก็ทานไปในปริมาณเยอะๆแล้วพอถ่ายออกมาใช่เลยแบบนั้นเลยคิดแค่นั้นจริงๆไม่เคยคิดถึงว่ามันมีผลเสียหรือว่าผลร้ายต่อสุขภาพยังไงพอทานไปปั๊บปริมาณของยาถ่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากทาน1เม็ดล่าสุดเลยก็คือทานเยอะที่สุดก็คือ5เม็ดต่อ1ครั้งถึงจะขับถ่ายได้แต่
ต้องรีบเอาออกให้หมด อืม โอ้ นี่ทานทุกวันเลยเหรอคะ
ทานทุกวันไม่งั้นไม่ออกไม่สามารถขับถ่ายเองได้จนวันหนึ่งเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับการปวดท้องหนักมากคุณแม่พาส่งโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าตอนนี้เนี่ยต่ายเป็นลำไส้อักเสบ
เกิดจากการที่ขับถ่ายไม่ปกตินั่นเอง
ใช่ค่ะแค่นั้นเองแต่คิดว่าปัญหาเล็กๆแต่เฮ้ยพอมันเป็นลำไส้อักเสบคุณหมอบอกว่าถ้าไม่รักษามันสามารถเรื้อรังได้ถึงขนาดเป็นมะเร็งลำไส้คุณหมอก็บอกว่าจะมีสารอาหารอยู่บางตัวที่จะสามารถช่วยในเรื่องการดีท็อกซ์ของเสียในร่างกายได้อย่างแรกเนี่ยคนอาจจะไม่รู้จักก็คืออินูลินอินูลินเนี่ยเป็นพรีไบโอติกอย่างหนึ่งเขาจะช่วยเรื่องปรับระบบขับถ่ายตัวที่ 2เนี่ยเขาเรียกว่าโอ๊ตเบต้ากลูแคนก็คือเป็นสารสกัดจากข้าวโอ๊ต
อืม ค่ะ อืม อืม
ไม่น่าเชื่อว่าเจ้าโอ๊ตเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาจะทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำเล็กๆค่ะ
ค่ะ
เวลาเข้าสู่ร่างกายของเราเนี่ยมันจะไปชะล้างของเสียแล้วก็สารพิษที่อยู่ในร่างกายของเราตามผนังลำไส้ออกมาได้และนอกจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่า2ตัวนี้เนี่ยเวลาทำงานร่วมกับสารอาหารประเภทอื่นๆไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ อืม
acerola cherry คาโสมแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
โคเอนไซม์ Q10 3ตัวนี้พอทำงานร่วมกันเนี่ยเขาจะช่วยปรับระบบของร่างกายเรา 1เราจะมีระบบขับถ่ายที่เป็นปกติอันนี้คือสิ่งที่ใจต้องการเป็นอย่างแรกเลยก็คือ
อืมค่ะ
อยากมีระบบขับถ่ายที่เป็นปกติ 2 ผิวพรรณจะผ่องใสขึ้น
อืม
สิวนี่จะเกิดขึ้นน้อยลงและนอกจากนั้นเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเป็นหวัดยากด้วยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าพอทานเข้าไปดีต่อสุขภาพไม่ว่าจะเป็นระบบขับถ่ายหรือสุขภาพโดยรวมเรียกว่าสุขภาพองค์รวมนั่นเองสารอาหารที่คุณหมอให้เนี่ยนะคะมันเป็นลักษณะเป็นแคปซูลคุณหมอจะเรียกว่าแคปซูลชีวจิตเขาจะค่อยๆปรับระบบขับถ่ายของเราให้ดียิ่งขึ้น
อืม อืม ค่ะ อืม
สักระยะหนึ่งค่ะก็จะเข้าสู่ระบบปกติอย่างตอนนี้แต่ก็ถ่ายทุกวันตอนเช้า
เอ๊ะถ้าคุณผู้ชมฟังแล้วนะคะที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกเรื้อรังนะคะอยากเอาไปดูแลสุขภาพบ้าง
ค่ะ ค่ะ
จะต้องติดต่อยังไงอะคะ
สามารถโทรไปสอบถามได้เลยว่า มีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายหรือเปล่านะคะที่หมายเลขค่ะ02ค่ะ 290 0999 นะคะ แล้วก็อีกหมายเลขหนึ่งค่ะ 023059696 ค่ะ ระบบขับถ่ายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการดูแลตัวเองให้ทานอาหารที่ถูกวิธีนะคะ มีระบบขับถ่ายที่ดีถ่ายตรงเวลานะคะ คุณผู้ชมจะมีสุขภาพที่ดีขึ้น จะสดใสขึ้น แล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นด้วยนะคะ เพียงแต่อยากให้มองว่าสละเงินเพียงวันละ 20 กว่าบาทเท่านั้นเองอย่างตัวกระต่ายเนี่ยแต่รู้สึกว่ามันเป็นเงินเล็กๆน้อยๆที่ไปทานกับขนมไปทานกาแฟเนี่ยเสียเงินเยอะกว่า 20 บาท แต่เราไม่ได้สุขภาพที่ดี แต่วันนี้แต่ชวนมามีสุขภาพที่ดีด้วยกันค่ะ
เอาละค่ะนั่นก็เป็นเคล็ดลับการดูแลสุขภาพที่ดีนะคะแบบยั่งยืนที่น้องต่ายมาแบ่งปันคุณผู้ชมให้ฟังกันในวันนี้นะคะใครสนใจก็สามารถโทรไปสอบถามกันได้ค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องต่ายมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะนั่นก็เป็นทั้งหมดกับเรื่องราวที่นำเสนอคุณผู้ชมได้ฟังกันในวันนี้นะคะก่อนจากกันในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราทุกๆท่านนะคะและสุดท้ายนะคะก็ต้องขอขอบคุณโรงแรมสวยๆนะคะโรงแรมวีกรุงเทพค่ะอยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าราชเทวีค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วีบาร์ค่ะเป็นแฟชั่นบาร์เป็นแหล่งรวมแฟชั่นกูรูเซเลบนายแบบและนางแบบนะคะแล้วก็มีห้องอาหารญี่ปุ่นนะคะ YTSD รับประกันความอร่อยโดยเชฟชาวญี่ปุ่นตัวจริงเสียงจริงค่ะเอาละค่ะเวลาหมดลงแล้วนะคะวิก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปตรงนี้นะคะพบกันใหม่วันอังคารหน้าเวลาเดียวกันนี้วันนี้สวัสดี ค่ะ
Como a nadie de querer.